สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับโฉมใหม่ All New Honda HR-V ที่มีการเปิดตัวในญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย โดยตัวถังจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมชัดเจน ต่อยอดความสำเร็จกับ crossover ยอดนิยม ซึ่งการมาในครั้งนี้ จะมีการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่หลายอย่าง พร้อมขุมพลัง e:HEV โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ All New Honda HR-V ในตลาดญี่ปุ่นจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.5 ลิตร Double Overhead Camshaft iVTEC ซึ่งตัวเลขพละกำลังยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ แต่จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT และเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด e:HEV ขนาด 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ภายนอกโดดเด่นกับไฟหน้าแบบใหม่ กระจังหน้าเป็นแถบแนวนอนซ้อนกัน สร้างความแปลกใหม่ให้กับรูปแบบดีไซน์ของรถยนต์ Honda ในส่วนล้ออัลลอยจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่ 16-18 นิ้ว ตัวถังด้านท้ายจะมีความลาดเอียงมากขึ้น พร้อมซ่อนมือจับประตูบานหลังไว้บริเวณเสาซีเช่นเดิม และไฟท้ายเป็นแนวยาวเชื่อมติดกัน ในด้านภายในห้องโดยสารถือว่าเปลี่ยนไปจากของเดิมทั้งหมดนะครับ พวงมาลัย3ก้านรูปแบบใหม่ หน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาด 9 นิ้ว พร้อมลำโพงรอบคัน 9 จุด หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ และยังคำนึงถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง แม้ท้ายรถจะมีความลาดเอียงมากกว่าเดิมก็ตาม ในส่วนความปลอดภัย Honda Sensing จะมีทั้งระบบป้องกันความผิดพลาดเมื่อเหยียบคันเร่งแบบไม่ตั้งใจ ทำงานทั้งด้านหน้าและด้านหลัง Adaptive Cruise Control คุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน ไฟสูงอัตโนมัติ เตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ เบี่ยงหลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ รักษารถให้อยู่ในเลน และจดจำอ่านป้ายจราจรเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายในญี่ปุ่น รวมถึงข้อมูลแบบจัดเต็มจะมีการเผยออกมาในภายหลังครับ